การที่เรา เมตตาเราส่วนใหญ่จะนึกถึงเมตตาคนอื่นนะนะ แต่พอเราเอาเขาเป็นกระจกปั๊บอะ เราจะเกิดความเมตตาเมตตาจิตดวงน้อยของเราอะ ที่เขายังโง่อะแล้วเขายังวุ่นวายกับ กับความไม่รู้ต่างๆในชีวิตอะจากความเห็นผิดคิดผิดและจิตมัน มันมันไม่มีที่พึ่งอะ มันเป็นอนาถาจิตอนาถา คอยพึ่งอะไรจากภายนอกอ่ะนี่คือจิตอนาถา เราจะทำยังไงที่จะเป็นเศรษฐีเศรษฐาในใจอ่ะ เห็นรูปที่ นาบุญเขาส่งขวดน้ำอ่ะ ในสามปออันนั้นนะคะเนี่ยเรามาฝึกเพื่อที่จะ เป็นเศรษฐีในใจของเราด้วย ด้วยด้วยพลังของความเป็นจริงอ่ะนะ เมตตาตัวเองมันก็จะเป็นลักษณะ ทำยังไงเราจะหยุดขอทานนะนะ เราต้องรู้จัก ว่าไอ้ไอ้ขอทานมันเป็นยังไง ออกไปหาเพื่อที่จะ ให้สมหวังในชีวิตมันไม่มีอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราฝึกที่จะ อบรมจิตใจด้วยหน้าที่การงานของตัวเอง ในในการกระทำคำพูดของตัวเองและสะท้อนเป็นกระจกให้เรา เห็นเราว่าเราเป็นผู้ที่เพิ่มพูนอริยทรัพย์ภายในด้วยสติปัญญาเฉพาะตนได้หรือยังมันจะกระชับชัดเจนอะในการที่จะ เห็นความเมตตาตัวเองอะค่ะ เพราะถ้าเราไม่เมตตาจิตดวงน้อยของเราอะ เราก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ มันก็เป็นเหมือนเดิมหมดเลย ต้องมาอยู่ในท้องแม่จะต้องมาเรียนหนังสือมันมันเหนื่อยแค่ไหนอะลองย้อนไปดูนะ มันก็เกิดความเมตตาสุดๆตัวเองนี่แหละ ถึงได้ใฝ่เพียรที่จะฝึกกันเนี่ยอย่างสามปอกับห้องใจเราอ่ะ เป็นหน่วยกล้าตายอ่ะ กล้าตายที่จะให้ใจเรามันได้ ได้มีทรัพย์ภายในโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกแรงเร้าต่างๆจากภายนอกอ่ะ นะเวลาแม่มามาอยู่ที่อเมริกาเที่ยวนี้นะ แม่ก็จะสัมผัสกับจิตบางดวงที่ ยังแบบ เขาจะใช้คำพูดบอกว่า เมื่อทำอันนี้จบเดี๋ยวเขาจะทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนมีแรงเร้าให้เขาทำนู่นทำนี่ โดยที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันไม่มีอะไรเหลือหรอกที่ออกไปทำนู่นทำนี่ทำเอานู่นเอานี่เนี่ยแต่ว่าแม่ก็ไม่ได้พูดนะเพราะว่าเป็นเป็นกระจกให้เห็นว่า เรา กำลังฝึกที่จะเป็นผู้ที่พึ่งพาตัวเองในลักษณะของเหตุทุกข์โทษภัยในการที่จะใช้เวลาทำอะไรก็ตามที่จะต้องออกไปนู่นไปนี่เอานู่นเอานี่อะไรเงี้ย ซึ่งในทุกข์ที่เรา ไม่รู้จักว่ามันคือทุกข์ นึกว่ามันพอใจแล้วมันสุขอะมันไม่จริงไง ค้นหาให้เจออะ เมื่อเจอแล้วมันก็จะรู้ว่ามันมีโทษยังไงในการออกอะ มันก็เป็นภัยภัยยิ่งใหญ่คือต้องมาเกิดเอาอีกไง นะคะแม่ก็เห็นว่าทำยังไงหนอที่จะสร้างความพอในใจ ให้อยู่กับความจริงที่กำลังเคลื่อนไม่ว่าภายในภายนอกไปด้วยกันอย่างไรอะค่ะนี่แหละเขาเรียกว่าอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่ยิ่งใหญ่ที่ใจเราเกิดมาชาตินี้เพื่อเอาตัวนี้ สิ่งเร้าต่างๆภายนอกไม่มีความหมายกับจิตที่มีความพอค่ะ ขอแบ่งปันแค่นี้นะคะเมตตาตัวเองกันค่ะ